ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชม ทุกทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะท่านใดที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมูนะครับ เราก็มาพบกันเป็นประจำประจำนะครับสำหรับช่องเล็กๆของคนเลี้ยงหมู ซึ่งก็จะออกอากาศทุกวันจันทร์ พุธศุกร์และก็เสาร์ซึ่งวันเสาร์ก็จะเป็นการพูดคุยรายงานสภาวะอากาศเกี่ยวกับเรื่องของหมูในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ สำหรับ EP นี้ก็เป็น EP แรก ในรอบสัปดาห์แรกของเดือนกรกฎาคม ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานะครับ สถานการณ์ที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ 1ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็มีหลายๆเรื่องหลายๆอย่างนะครับที่เกี่ยวกับวงการหมู ในการวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะนำเข้าซึ่งหมูจากสหรัฐครับเกี่ยวกับมาตรการภาษีซึ่งในเรื่องนี้ข่าวที่ออกมาก็ยังไม่เป็นที่แน่นอนนะครับ ทีมงานผู้หลักผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องก็ยังไม่เป็นที่ตกลง ก็ยังเจรจากันต่อไป แนวโน้มคาดว่า ก็คงจะออกมาในลักษณะที่เป็นมิตรทั้งสองฝ่ายนั่นนะครับ โดยเฉพาะทางสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งประเทศไทยเราทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีการยื่นเรื่องคัดค้านหรือว่าให้ข้อเสนอแนะกับทีมงานที่จะไปเจรจาว่าการนำเข้า ซึ่งหมูนั้นจะทำให้ระบบภายในประเทศของเราเกี่ยวกับปศุสัตว์ในเรื่องของการเลี้ยงหมูเนี่ยมีผลกระทบ ซึ่งในมุมมองของผมผมก็มีมุมมองในทัศนะเดียวกันนั่นแหละครับ ถ้ามีการนำเข้ากันมาจริงๆนะฮะถ้านำเข้าเฉพาะเครื่องในก็ไม่เท่าไหร่ครับถ้านำเข้าเนื้อหมูมาด้วยเนี่ย คนที่จะลำบากอันดับแรกเลยก็คือเกษตรกรรายย่อยอย่างเราท่านๆนะครับ แต่ก็ใช่ว่าจะมีรายย่อยอย่างเดียว รายใหญ่ก็มีผลกระทบไปด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายย่อยรายเล็กนะครับถ้านำเข้ามาก็มีผลกระทบแน่นอนนะฮะ เพราะมันจะทำให้ราคาหมูนั้นตกต่ำ นะครับราคาหมูเป็นหน้าฟาร์มจะตกต่ำ รายเล็กรายย่อยแม้แต่กระทั่งเขียงเล็กๆก็อาจจะมีผลกระทบ เพราะว่า เนื้อหมูที่นำเข้ามามันจะมีราคาถูก เขียงเล็กเขียงย่อยตามตลาดนัดเราก็อาจจะมีผลกระทบบ้างนะฮะ หรือแม้แต่กระทั่งอาจจะล่มสลายไปเลยก็ได้ในเรื่องของรายย่อยที่เลี้ยงหมูนะครับ แต่ก็อย่าเพิ่งวิตกกังวลไปนะฮะปัญหาทุกอย่างมันมีทางออก ส่วนสภาวะราคาในช่วงนี้นะครับ ที่ขายกันได้ขายจริงนะฮะขายจริง อันนี้ต้องย้ำ ไม่เกี่ยวกับราคาประกาศ ราคาประกาศก็จะวิ่งอยู่ที่76 บาทนะ76ถึง80 82 บาทนะครับโดยประมาณนะฮะ แต่ราคาขายจริงตอนนี้ผมก็ได้รับข้อมูลจากเพื่อนๆที่ส่งมา ที่ทักมา บางพื้นที่นะครับ ต่ำกว่า70 บาทเข้าไปแล้วนะ ขายจริงก็จะอยู่ที่65ถึง75 บาท ซึ่งก็เป็นบางพื้นที่นะครับบางภาค แล้วก็สิ่งที่น่ากังวลใจอีกอย่างก็คือ สิ่งที่น่าตกใจนะ เท่าที่ผมได้ทราบมา ก็เรื่องของการขายได้ต่ำกว่า70 บาทนี่นะครับ แต่จริงๆแล้วก็ เป็นบางพื้นที่นะสิ่งที่น่าตกใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ มีบางท่านนะครับที่บอกว่า65 บาทยังไม่มีใครอยากจะมาจับเลย นั่นก็หมายถึงว่า ช่วงนี้นะฮะความต้องการ มีน้อยกว่า ผลประกอบการที่มีคนเลี้ยงนะฮะก็คือ supply และ demand เนี่ยมันไม่เท่ากันแล้วล่ะครับ เมื่อความต้องการน้อยราคาก็ต้องลดลงเป็นธรรมดาหรือแม้แต่กระทั่งหมูมันเกิน หมูมันเยอะ ราคาก็ต้องตกลง และอีกอย่างนะ มิจฉาพวกพี่มิตรทั้งหลายแหละ เมื่อวันสองวันนี้ก็ มีการไปจับหมูแล้วก็ไม่ จ่าย ผมดูข่าวแล้วก็น่าสงสารเหมือนกัน ก็ระมัดระวังกันไว้นะ กับการที่จะขายให้ใคร ผมเคยพูดย้ำอยู่เสมอนะครับว่าก่อนที่จะเลี้ยง เราควรที่จะศึกษาแนวทางให้ดีก่อนไม่ว่าจะเป็นการด้านการตลาดนะครับ ถ้าเราไม่มีตลาดเนี่ย หรืออยู่ในพื้นที่ที่พ่อค้ามีน้อยเนี่ย ราคาก็ย่อมตกลง เพราะว่าไม่มีการแข่งขัน ปัจจัยหลักปัจจัยสำคัญ รายย่อยๆ ก็จะมองข้ามหรือว่าไม่ค่อยคิดกันนะครับ นึกอยากจะเลี้ยงก็เลี้ยงเนี่ย มันก็มีความเสี่ยงนะครับ เพราะอย่าลืมนะครับว่าการเลี้ยงหมูมันก็เป็นการลงทุนชนิดหนึ่ง ทุกๆ หน่วยการลงทุนก็มีความเสี่ยง นั่นแหละครับ ก็คือ การเลี้ยงหมู อาชีพนี้ไม่ได้สวยหรูเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ เพราะว่าต้องแบกภาระอีกหลายอย่างครับ ส่วนเรื่องราวต่างๆ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็เหมือนที่ผมพูดมานั่นแหละครับ ก็รอฟังกันต่อไปว่า ผลในการเจรจาจะออกมาอย่างไร แต่ผมก็ฝากไว้นะครับ สำหรับใครที่เลี้ยงหมูนะฮะ ก็มุ่งมั่นกันต่อไปแล้วครับ ทุกอย่างมีทางออก หวังว่าทุกๆ ท่านจะเข้าใจครับ สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากมายเป็นพิเศษนะครับ ก็มาเล่ามาสรุปกันให้ฟังคร่าวๆ นะครับ เกี่ยวกับรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็สรุปง่ายๆ ก็คือประกาศก็จะอยู่ที่ 70 บาทถึง 80 บาทนะครับ แต่ขายจริงก็มีตั้งแต่ 65 บาทขึ้นไปนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ทุกท่านเข้ารับฟังรับชมนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ